พามาชมงานจิวเวลรี่อีกค่ะ อันนี้เป็นงานต่างหู อันนี้เป็นงานต่างหูนะคะ ต่างหูหรือว่าตุ้มหูของเรา ตัวนี้จะมีอะไหล่ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็สามชิ้น มาดูว่าชิ้นแรกเป็นอย่างไร พามาชมงานต่างหู อันนี้เป็นงานเงินนะคะ เป็นงานเงิน เก้าสองห้า ตัวงานก็เป็นงานหล่อ เขาเรียกว่างานหล่อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีห่วงกลมๆเล็กๆแบบนี้ อันนี้เอาไว้ใส่ประกอบงานอีกหนึ่งตัวจะเป็นงานตุ้งติ้งนะคะ มาดูตัวที่สอง อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวที่สองนะคะ จะเป็นงานประกอบ นี่ แต่ละชุดแต่ละตัวเขาก็จะใส่ถุงแพ็คมา แล้วก็จะเขียนหน้าถุงให้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ จำนวนกี่ตัว น้ำหนักงาน สำคัญคือน้ำหนักงานสำคัญมากเลยนะคะทุกคน การทำงานเงิน การทำงานจิวเวลรี่ น้ำหนักงานสำคัญมาก เพราะทุกๆสิ้นเดือนทุกๆรอบบิลเราจะต้องเคลียร์น้ำหนักงานคืนบริษัทด้วย เราจะมีส่วน อ่า ส่วนที่ได้ ส่วนที่ได้ ถ้า ถ้าเขาหักออกแล้วเราเหลือ เราก็จะได้ แต่ถ้าหักออกแล้ว อ่า ไม่พอเราก็ต้องหาคืนเขานะคะทุกคน เราทำเราต้องระวัง เขาเรียกว่าซิ ซิของ อ่า งานพวกนี้นะคะ คือฝุ่นนั่นแหละ คือฝุ่นที่เราแต่งออก เราเจียออกจากตัวงานพวกนี้ เราต้องเก็บ เราต้อง อ่า รักษาให้ดี เพราะว่าเราต้องเคลียร์คืนบริษัท แล้วเราก็ อ่า ถ้าเหลือเราก็จะ เราก็จะได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวที่สาม มีงานทั้งหมดสามชิ้น ชิ้นแรก ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ชิ้นแรกเวลาเราได้งานมาเราจะตัดตรงนี้มันเป็นตุ่มตะเมาะขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่าทางน้ำนะคะทุกคน เราก็จะตัดออก เราจะตัดตรงนี้ออก ตัดออกไม่ให้กินเนื้องานนะ ตัดตรงนี้ออกไม่ให้กินเนื้องาน เราก็จะตัดออก พอตัดออกเสร็จอะวางไว้ก่อน หนึ่งตัว วางไว้ หนึ่งตัวอะวางไว้ตรงนี้นะ กระดาษก็จะ อันนี้หน่อยเด้อ ลูกสาวมาเขียนเล่นมืด <laughs> แล้วตัวที่สองก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนี้ งานตัวเล็กตัวจิ๋วมาก จับยากมากๆนะคะทุกคน เราก็จะตัดเหมือนเดิม ตัดทางน้ำออก อย่างนี้เด็ก เราก็ตัดออก นี่ ส่วนที่ตัดออกที่เป็นทางน้ำที่เรียกทางน้ำเมื่อกี้นี่นะคะทุกคน เป็นติ่งแบบนี้นะ เราต้องเก็บให้ดีๆเลยนะ เราต้องเก็บ เพราะว่ามันมีค่ามากๆ นี่กระปุกเก็บของเราเก็บ เราต้องเก็บให้ดี เราต้องเก็บรักษาไว้ เพราะว่ามันคือ อ่า น้ำหนักงานมันคือส่วนที่เราต้องคืนบริษัท ถ้ามันเหลือจากที่เขาคำนวณมา เราก็ถึงจะได้นะทุกคน เราต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีเลยนะ นี่ เราได้หนึ่งตัวสองตัวแล้วใช่ไหม ตัดสองตัว แบบนี้เราก็จะ เราก็จะประกอบใส่กัน มันจะเป็นงานที่ต้องเอามาประกอบใส่กันก่อน ประกอบใส่กันแบบนี้ แล้วก็จะมีลวด ทางบริษัทก็จะให้ลวดมา แบบนี้ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ วันนี้พามาชม ตึ้ง นี่เป็นลวดแบบนี้ ก็จะร้อยลวดเข้าไป มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีรูพอเราประกอบงานเข้าไปปั๊บ แล้วเราก็จะเอาลวดสอดลวดเข้าไป แล้วงานมันก็จะเป็นชิ้นเดียวกัน พอสอดสอดลวดเข้าไปเสร็จ เราก็จะเอางานไปเชื่อม อันนี้แม่ไข่มุกยังไม่ได้สอดให้ดูเพราะว่ามันสอดไม่ได้ มันต้องเอาลวดไปทำให้ปลายแหลมๆก่อนมันจะได้แยงง่ายๆนะ อ่า อธิบายเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า พอเราประกอบเราก็จะเอาลวดใส่เข้าไป เอาลวดใส่เข้าไปเสร็จเราก็จะเอาไปเชื่อม เราก็จะเอางานนี้ไปเชื่อม พอเชื่อมเสร็จ งานมันยังไม่เป็นทรง งานมันยังไม่สวย เราก็จะเอาไปเคาะทรงให้มันสวย เขาเรียกว่าเอาไป อ่า เคาะทรงนั่นแหละ พอเชื่อมเสร็จแล้วก็เอาไปเคาะทรงให้มันสวยงาม แล้วก็จะเอามาแต่งตรงทางที่เราตัดนั่นแหละ เอามาแต่งทางน้ำตรงที่เราตัด ที่เราตัดไปสองตัวสองชิ้น เราก็จะไปแต่ง เขาเรียกว่าเป็นกระดาษทรายหรือว่าเป็นลูกใบ เอาไปแต่งเอาไปเจียให้มันสวยงาม แล้วก็ อ่า ใบให้มันทั่วทั้งตัวด้วย ขาเราก็ต้องทำให้มันเสมอกัน อันนี้เป็นหนึ่งตัวนะ เราก็จะประกอบอธิบายให้ฟังคร่าวๆ แต่ละรอบที่ได้งานมางานก็อาจจะไม่เหมือนกัน ตัวที่สามอยู่ในตัวเดียวกันคือตัวนี้ อันนี้เป็นงานตุ้งติ้งฝังพลอยมาแล้ว อันนี้ฝังพลอยมาแล้ว ข้างล่างนี้จะเป็น จะเอาไปใส่มุก จะเอาไปติดมุกหรือว่าจะเอาไปติดอ่าอะไรไม่แน่ใจ นี่จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ จะมีเดือยอยู่แล้วก็ ฝังพลอยมาแล้วเรียบร้อย สามเม็ด แล้วก็มีทางน้ำเหมือนกัน โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะ แล้วก็จะมีทางน้ำอยู่ทางข้างหลัง เราก็จะตัดออกเหมือนกัน ทุกๆตัวที่เราได้งานมาจะต้องมีการตัดทางน้ำออกเพื่อที่จะเอาไปแต่งนะทุกคน ทางน้ำก็เหมือนเดิมเก็บไว้ค่ะ ทางน้ำก็เก็บไว้เพราะว่ามีค่ามากๆเลยนะคะทุกคน น้ำหนักงานก็คือมาจากนี่แหละที่เราตัดออก พอเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบใส่ตรงตุ้งติ้งตรงนี้แหละ ตรงที่เป็นห่วงตัวนี้แหละ เราก็จะมาประกอบใส่ ประกอบใส่เสร็จก็จะมาเป็นงานตัวนี้ จะเอาให้ชมนะคะ งานทุกตัวที่มาจากบริษัทจะมีตัวอย่างมาให้เราด้วย กันความผิดพลาดนั่นเอง นี่ อันนี้ตัวอย่าง ตัวอย่างในตัวอย่างนี้เขาก็จะเขียนน้ำหนักงานมา แล้วก็เขียนวันที่เขียนอะไรมาเรียบร้อย เขียนน้ำหนักงาน เขียนวันที่มา วันที่คิว จำนวนกี่ตัว นี่นะคะ นี่ ตุ้งติ้งแบบนี้ เป็นต่างหูฝังพลอยตุ้งติ้ง แล้วก็จะเอาไปติดมุกต่อ ก็จะประกอบเสร็จ เชื่อมเสร็จ ไบเสร็จ เขาเรียกว่าการไบงาน ก็จะเกลี้ยงเกลาแบบนี้นะคะ สวยงามไหม แม่ไข่มุกว่าสวยนะ เป็นต่างหูตุ้งติ้งค่ะ ชุดนี้ พามาชมงานต่างหูประกอบ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ว้าว